สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์kamonnawinนะครับ วันนี้ใช้โดรนนะครับ Mavic Pro นะครับ เพื่อสำรวจ ตัวลักษณะ พลวัตนะครับของบริเวณรอบเกาะยอนะครับ ซึ่งได้รับรายงานแล้วก็เป็นประเด็นข่าวอยู่นะฮะ ว่า มีปัญหาเรื่องปลากระพงตายอย่างเฉียบพลันนะครับน่าจะเกิดจากปัญหานอกน้ำนะครับ ก็เนื่องจากว่าทะเลสาบสงขลานะครับ มีสภาวะ ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยก็จะบ่งชี้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะเกิดสภาวะยูโทฟิเคชั่นนะครับ หรือว่า ปรากฏการณ์สลายสะพังนะครับ ซึ่งช่วงในระยะเวลาตอนกลางวันเนี่ยมันจะช่วยสร้างออกซิเจนนะครับ แต่ว่าช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะแย่งออกซิเจน เพราะว่า ใช้ออกซิเจนเช่นเดียวกับปลานะครับ ผมบินสำรวจเริ่มต้นจากบริเวณวัดท้ายยอนะครับ แล้วก็เลียบขนานกับเกาะ เลียบขนานกับเกาะยอไปนะครับ ตามแนวของกระชังปลากระพงนะครับ ก็ จากที่ผมขับรถมานะครับ ตั้งแต่ทางเลี้ยวเข้าตรงสถาบันทักษิณคดีศึกษาเนี่ย ก็พบว่านะครับ จะได้กลิ่นนะครับ จะได้กลิ่นปลาอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีการทยอยเอาปลาขึ้นมาจำนวนมากนะครับ เกิดการน็อกมาตั้งแต่ หนักๆคือตั้งยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็กับสภาเกษตรเกษตรจังหวัดซึ่งอยู่ในรายกลุ่มของ ลุ่มน้ำทะเลสาบนะครับ พี่ท่านก็แจ้งว่านะครับ มีปัญหาพอสมควรแล้วก็มีความเสียหายณวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยประมาณ สิบเอ็ดล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ นั่นเป็นเพียงแค่ของเจ้าของกระชังกาเจ้าของกระชังปลากระพงเพียงแค่หนึ่งกลุ่มนะครับ ยังมีอีกหลายกลุ่มนะครับ นี้ผมก็ลองบินสำรวจนะครับ ก็พบว่ามีการทยอยเอา ตัวปลากระพงเนี่ยขึ้นไปบนฝั่งพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ มี มี มีมีคนมารับซื้อมากพอสมควรนะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ ลักษณะของน้ำนะครับ เป็นสี ชัดเจนนะครับ มันมันมีลักษณะเป็นตะกอนนะครับ เป็นตะกอนสีเขียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องพิสูจน์ ตัวคลอโรฟิล เอ ดูอีกทีนะครับ ว่า จะมีปัญหา ยังไงบ้างนะครับ ยังไม่ได้ถือว่าเป็นลักษณะที่น้ำเน่ามากนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะที่เป็นตะกอนแบบเฉียบพลันนะครับ เพราะว่าลักษณะน้ำมีความขุ่น บริเวณพอสมควรนะครับ พอบินขึ้นไปในลักษณะสูงเนี่ย จะเห็นจะเห็นเป็นลักษณะมวลสีเขียวนะครับ มวลมวลน้ำมวลน้ำเปลี่ยนสีนี่ชัดเจนพอสมควรนะครับ นี่ก็บินสำรวจรอบนะครับ บริเวณที่มี ความหนาแน่นของของการเพาะ เลี้ยงปลากระพง ในกระชังอย่างชัดเจนนะครับ เอาแลนด์มาร์คเป็นบ้าน เรือนไทย สีสีธงชาติไทยเป็นหลักนะครับตอนนี้ผมกำลังอัพ อัพความสูงขึ้นนะครับให้ถึงระดับห้าร้อยเมตรนะครับเท่าที่ Mavic Pro สามารถจะบินได้นะครับ ต้องเรียนให้ทราบว่า Mavic Pro เนี่ย ตัวโดรนเนี่ยจะบินได้อยู่ประมาณสักสิบเจ็ดนาทีนะครับ ต้องเผื่อระยะเวลาไปเวลากลับด้วยนะฮะแต่ในแต่ละรอบนะครับเลยไม่สามารถจะบันทึก รอบเกาะได้นะครับต้องต้องบันทึกต้องบันทึกไปสอง สองเทปนะครับ เดี๋ยวให้มันขึ้นไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นการแพนกล้องรอบนะครับอของบริเวณเกาะยอนะครับ ว่ามีความหนาแน่นของการเพาะเลี้ยง ปลากระพงมากแค่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางโซนของ ฝั่งฝั่งเลียบ ทางลงนะครับสถาบันด้านถิ่นคดีศึกษานะครับจนไปถึงบริเวณวัดท้ายยอนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นคุ้งน้ำอย่างชัดเจนนะครับ โอกาสที่น้ำเนี่ยจะมีความนิ่งนะครับหรือว่า พลวัตของทะเลสาบเนี่ยอยู่ในสภาวะนิ่งหรือว่ามีโอกาสแลกเปลี่ยน มวลธาตุอาหารเนี่ย จะมีความ จะมีความนิ่งพอสมควรนะครับเห็นไหมครับว่าตัวเส้นนะฮะตัวเส้นของ น้ำทะเลเป็นสีเขียวเนี่ยจะชัดเจนมากบริเวณริมฝั่งนะครับบริเวณริมฝั่งนะครับ ไหลเข้ามาเป็นเป็นเป็นอิทธิพลของพลวัตทะเลสาบอย่างชัดเจนนะครับที่ไหลมาตั้งแต่บริเวณทะเลสาบสงขลาตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับแล้วก็จะเลียบบริเวณเกาะยอนะครับ โดยเฉพาะเนี่ย น้ำทะเลเนี่ยมีการเปลี่ยนสีอย่างชัดเจนนะครับ ต้องวัดค่านะครับว่าค่าความเค็มค่าน้ำจืดเป็นไงบ้างนะครับแต่การแต่ตอนเช้าเนี่ย นักศึกษาฝึกงานที่ไปฝึก อยู่อยู่อยู่ส่วนของส่วนอยู่ส่วนของ ประมงทะเลชายฝั่งเนี่ยนะครับก็วัดมาได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับถือว่าต่ำมากนะครับไม่เหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิตอาศัยแล้วก็เหตุผลชัดเจนนะครับก็คือปลากระพงเนี่ยตายชัดเจนเลยนะครับ ก็ หลังจากคลิปนี้ก็ เป็นบินกลับแล้วนะครับ บินกลับไปที่ วัดท้ายยอแล้วนะครับเพราะว่าแบตจะหมด ถ้ายังไงก็ต้องฝากด้วยนะครับเพราะว่าปัญหา มันจะเกิดขึ้นเกือบทุกปีนะครับในช่วงของเดือนเมษายนนะครับ ต้องมีการสำรวจตรวจพลวัตของทะเลสาบอีกรอบนะครับพอดีผมไม่ได้เอาเจ็ตสกีลงไปเลยนะครับช่วงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมยังไงผมจะตัด จะลองวิเคราะห์คุณภาพนะทำพลวัต เช็คดูอีกทีนะครับว่า พวกค่าคลอโรฟิลล์ที่บ่งชี้สภาวะยูโทฟิเค